เค ไหนอ่ะตรวจผมซะหน่อยดิใครมีอำนาจตรวจอ่ะ ตรวจผมหน่อยดิ เอาไปลงตอนหนึ่งหน่อยไป มา
พี่เดินครับพี่ยังตรวจพี่ไม่
อ่ะ มาไม่ได้เยี่ยวให้ตรวจนะครับถ้า จะลงถ้าจะตรวจผมก็ต้อง ทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันถูกต้องครับ อ่ะมาลงบัตรตอนหนึ่งหน่อยลงตรวจหนึ่งหน่อยถ้าจะตรวจผมอ่ะ แล้วก็แสดงบัตรปปสด้วย
ไม่พี่โทษพี่
บัตรเหลืองด้วย
นะพี่นะมีอะไรก็
ฮะ
เราก็มันเดี๋ยวค่อยแวะมาหากัน
ไม่ใช่แวะมาหากันเนี่ยเดี๋ยวนี้เรียกผมเหมือนกับยังไงอ่ะ
เขาไม่รู้มั้ง
สงสัยอะไรผมมากมาย
เขาไม่รู้มั้งพี่เขาไม่รู้มั้งพี่
เนี่ยขอดูว่าข้าราชการท่านบอกแล้วท่านแต่งชุดข้าราชการไม่ต้องดู
ฮะ เออ
นะครับ
นะ นะ
ผมว่าถ้าทำอะไรที่มันไม่ถูกระเบียบผมว่าอย่าทำเลยผมว่ามันเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขา พูดง่ายๆว่ามันเสื่อมเสียน่ะ ใช่ไหม
ไปไหนต่อครับเนี่ย
แล้วนี่เขาก็ร้องเรียนมารถบรรทุกเนี่ย สืบเสาะก่อนดีไหม ก่อนที่จะหยุดรถในช่องทางเดินรถเนี่ยจริงๆต้องหยุดข้างซ้ายต้องเอามาข้างซ้าย
ขาด
รำคาญรำคาญแล้วเรียก
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ฮะรำคาญแล้วเรียกผมไหม
พี่ไม่เอาเรื่องผมจะนะ นะพี่นะ
ถ้ารำคาญผมเนี่ยถ้าพูดอย่างเงี้ยชักปืนมายิงผมเลยมา
ไม่เอาพี่นะ
พวกคุณนะมีทั้งเครื่องพันธนาการมีทั้งปืน
พี่ไม่เอาไม่เอาพี่
ไม่เอาท่านเป็นผู้ควบคุมเขาต้องบอกเขาสิ
อยู่ผมก็บอกอยู่